ให้ลูกหลานหลวงปู่ได้รับฟังแล้วก็ได้มีความซึมซับในความเมตตาขององค์ปู่ปริจิตรก็แค่นี้เองครับความจุดมุ่งหมายนะครับ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมเข้าไปฟัง
เอาไปฟังครับ
คลิปนี้ก่อน
ใช่ครับดนตรีมันมี
เข้าไปฟังนะ
ใช่ครับ
แล้วคนเมื่อคืนไปไหนคะ
เพลงใหม่เพิ่น
ก็เอา
ออนซอนออน
เอาเมื่อคืนใครร้องเพลง
หลับอยู่ครับตอนนี้
ยังไม่ตื่นใช่ไหมคนเมื่อคืน
คนละซิมคนละซิม
เอ๊ะรู้สึกว่ามาเที่ยวนี้กับเที่ยวก่อนไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันเหรอ
มามาเที่ยวนี้รู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์นะ
ใช่ใช่
ครับท่านผู้ชม
มีน้ำมีนวลมีน้ำมีนวล
นะครับ ผมก็มาอยู่กับนักร้องดังนะครับ คนนี้เขาเกิดมาเพื่อที่จะฆ่าสายันดันยอดรักทางพุ่มพวง
ก็เลยเป็นอันว่าก็ต้องวิ่งอีก แล้วก็ลงอีกไปกลับรอบเป็นรอบแล้วเดินทางปลอดภัยทุกคนนะเดี๋ยว
เดี๋ยวออกพร้อมกันก็ได้พรุ่งนี้
ไม่ใช่เพราะ
ก็ไม่ส่งไปไหนดิ
หากาแฟทานกัน
อันนี้พี่จนันอาหารสิงโตนี่นี่ของขนมจีนขายดีมากท่านผู้ชมขนาดงานยังไม่เปิดนะครับ ไม่เหลืออะไรเลยนี่เหลือกระต้มมัดเดียวท่านผู้ชมดูนี่
แต่เขาเขาเล่นเป็น
อาหารว่างนะครับโอ้ยเอาเอาทานเอาทานอาหารว่างท่านผู้ชมนะครับ นางงามเราก็เตรียมแล้วนะครับ นี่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 เอากับกีฬาเป็นไงมือนี่สู่วะสู่วะโอ้ยท่านผู้ชมมีเจ้าพงงามออนพระอปอไอแปรอยู่แม่ท่านผู้ชม
มาจากหมู่บ้านใส อ่าอุ้ยสาวพูดใสสาย
เขาเขาฟังไม่ออกเขาไม่ใช่คนอีสานนะเขาต้องพูดพูดไทย
โอ้โห
มาสิเลอไปสิเลอ
เออมา
มามาสิเลอนี่คนกระบอก
บ้านไหน
สิเลอ
ของฝากอยู่ในรถอะแม่ นี่ของแม่มใสแม่หวาน
ของเสียบอยเด็ดกว่านั้นอีกใช่เสียบอยของชัด
คุณต้อมหายคุณต้อมหาย ดูเข้าแถวนะคะ
ลูกจะกินก๋วยเตี๋ยว.